ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีปัญหาการขาดแคลนแพทย์ ในโรงพยาบาลชุมชนอย่างกว้างขวาง ทั้งใน 59 จังหวัดมี 661 คนแพทย์ที่ขาดแคลน ซึ่ง 12 จังหวัดอยู่ในภาวะวิกฤต ระดับสีแดงทำให้มีปัญหาการขาดแคลนแพทย์เป็นอย่างกว้างขวางทั้งในโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไป ที่มี 52 แห่งขาดแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเร่ง 4 เรื่องสร้างขวัญกำลังใจเพื่อเพิ่มค่าตอบแทนแพทย์ พร้อมพัฒนาการเพิ่มบุคลากร การเพิ่มค่าตอบแทน ใช้งบราว 98 ล้านบาท และการปรับแก้กฎหมายทำให้มีการจัดสรรงบประมาณรวม 98 ล้านบาท เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่แพทย์ในพื้นที่ขาดแคลน กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ตั้งแต่เดินหน้าในการแก้ไขปัญหาขาดแคลนบุคลากร ทางการแพทย์ พร้อมพัฒนาการเพิ่มกำลังคนการเพิ่มค่าตอบแทนสิทธิประโยชน์ และการปรับแก้กฎหมายทำให้มีการจัดสรรงบประมาณรวม 98 ล้านบาท เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้แก่แพทย์ในพื้นที่ขาดแคลน ในพื้นที่เหลืองๆแดงๆที่เป็นพื้นที่แนวชายแดนกำลังพิจารณาการปรับปรุงค่าตอบแทน ทั้งที่เป็นตัวเงิน และไม่ใช่ตัวเงิน รวมถึงการปรับปรุงคุณภาพของที่พักสำหรับแพทย์ เพื่อให้บุคลากรมีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ต้องการ โรงพยาบาลชุมชน รพช.มีเพียง 17 จังหวัดไม่ต้องเติมแพทย์ ซึ่งมี 208 แห่งขาดแคลนแพทย์ ใน 59 จังหวัดจำนวนแพทย์ที่ขาดแคลน รวมทั้งสิ้น 661 คนแยกเป็น 3 ระดับหลัก โดยพิจารณาจากร้อยละของการขาดแคลนแพทย์ต่อเกณฑ์ขั้นต่ำ พื้นที่สีแดง วิกฤต ขาดแพทย์มากกว่า 40% จำนวนที่ขาดแพทย์รวม 168 คนมี 12 จังหวัดได้แก่อุตรดิตถ์ หนองคาย กาฬสินธุ์ ยโสธร อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สระแก้ว ระยอง สุราษฎร์ธานี พังงา พัทลุง พื้นที่สีส้มขาดแพทย์ในช่วง 30-40% ขาดแพทย์รวม 244 คนมี 17 จังหวัดได้แก่เชียงใหม่ แพร่ อุดรธานี บึงกาฬ ร้อยเอ็ด ชลบุรี กำแพงเพชร นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ปทุมธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา พื้นที่สีเขียวขาดแพทย์น้อยกว่า 30% ขาดแพทย์รวม 249 คนมี 30 จังหวัด ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีเทาสีแดงและสีส้ม 52 รพส รพทขาดแพทย์เฉพาะทาง 6 สาขาขณะที่สถานการณ์กำลังคนสายงานแพทย์กรณีโรงพยาบาลศูนย์ รพส โรงพยาบาลทั่วไป รพท พิจารณาจากเกณฑ์ขั้นต่ำของแพทย์เฉพาะทาง 6 สาขาคือสูตินรีแพทย์ ศัลยศาสตร์ อายุรศาสตร์ กุมาร ออร์โธปิดิก และวิสัญญีตามระดับโรงพยาบาลพบว่าขาดแพทย์เฉพาะทาง 52 แห่ง จำนวนส่วนขาด 185 คน